สวัสดีครับทุกคนครับ ทุกคนกำลังอยู่กับช่องอาทิตย์บอลเต็งครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดหนึ่งครับ เมื่อวานให้ไปเจ็ดคู่เข้ามาสามตายไปสี่ครับสี่คู่ที่ตายก็มี atleticomadrid ทีมหญิงแพ้แมนยูทีมหญิงคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง อิลเวสเสมอคูพีเอส หนึ่งหนึ่ง เซียวาครูสเสมอซิกเซเดด้าเมียคูเรชุก สองสอง แล้วก็ฮัตดิฟิลด์ทาวแพ้โบตันวันเดอร์ส หนึ่งสอง ครับ ส่วนสามคู่ที่เข้าก็มีเรอัลมาดริดทีมหญิงชนะปารีสแซงต์แชร์แมงทีมหญิง สองหนึ่ง เบนฟิก้าแพ้อาร์เซนอลแค่ ศูนย์สอง แล้วก็ยูเวนตุสแพ้บาเยิร์นมิวนิกแค่ หนึ่งสอง ครับยังไงวันนี้เรามาลุ้นใหม่ครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับทีเด็ดจากทางช่องของเราสักนิดนะครับ นั่นก็คือทุกคนสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แบบฟรีๆที่ แอท ไอ ที ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น สอง คู่ที่เหลือก็จะเป็นเชนิสซูเปอร์ลีกของจีนบุนเดสลีกาเยอรมันลีกเอิงฝรั่งเศสแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและก็ลาลิกาสเปนอย่างละคู่ครับ เราไปเริ่มกันที่เจลีกก่อนก็แล้วกันครับ คู่แรก visselkobe จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาชิมะแอนเลอร์สคู่นี้เตะกัน สิบเจ็ดนาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ visselkobe อยู่ที่ สี่ ครับ แข่ง สามสิบสาม นัดชนะ สิบแปด เสมอ หก แพ้ เก้า นัดเก็บไป หกสิบ คะแนน ส่วนคาชิมะแอนเลอร์สตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง สามสิบสาม นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ ห้า แพ้ แปด นัดเก็บไป หกสิบห้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ หก ครั้งหลังสุดเนี่ย visselkobe ชนะคาชิมะแอนเลอร์ส สี่ นัด ส่วนแอนเลอร์สชนะ visselkobe ไป สอง นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคาชิมะแอนเลอร์สที่เปิดบ้านเอาชนะ visselkobe ได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังจบรายการเนี่ย visselkobe ชนะ หก นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุด visselkobe เพิ่งจะบุกแพ้อุราวะเรดไดมอนด์สในเกมลีกมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย visselkobe ทำกำไรไป สาม นัด ขาดทุน ห้า นัดครับ ทางฝั่งคาชิมะแอนเลอร์ส สิบ นัดหลังจบรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกไปแพ้มาชิดะเซเวียในฟุตบอลถ้วยเจลีกครับ ศูนย์ ประตูต่อสามนั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดคาชิมะแอนเลอร์เสมอ สี่ นัดชนะไป ห้า นัด นัดล่าสุดคาชิมะแอนเลอร์เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกัมบะโอซาก้าในเกมลีกไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในคาชิมะแอนเลอร์สทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ visselkobe เจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของคาชิมะแอนเลอร์สอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแหละว่าผลงานการพบกันของคู่ที่ หก ครั้งหลังสุดเนี่ยวิสเซลโกเบจะเป็นฝ่ายชนะคาชิมะแอนเลอร์สไปถึง สี่ นัดก็จริงครับ แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคาชิมะแอนเลอร์สทำได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะในลีกเนี่ยคาชิมะแอนเลอร์สแข่งมา สามสิบสาม นัดชนะไปถึง ยี่สิบ นัด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ หกสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ ขณะที่วิสเซลโกเบผลงานในลีกแข่งมา สามสิบสาม นัดชนะ สิบแปด นัด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับแถมการเจอกันในลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคาชิมะแอนเลอร์สที่เปิดบ้านเฉือนชนะวิสเซลโกเบได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าคาชิมะแอนเลอร์สสู้ได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ทั้งสองทีมจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันและโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปคาชิมะแอนเลอร์สดีพอเสมอเผลอๆถึงชนะครับผม คู่ที่สองซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โตเกียวคู่นี้ก็เตะกัน สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาตอนนี้อยู่ที่ ห้า ครับ แข่ง สามสิบสาม นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า นัดเก็บไป ห้าสิบแปด คะแนน ส่วน เอฟ ซี โตเกียวอยู่ที่ สิบสาม ครับ แข่ง สามสิบสาม นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ นัดเก็บไป สี่สิบเอ็ด คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน หก ครั้งหลังสุดเนี่ย เอฟ ซี โตเกียวไม่ชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเลยครับ เป็นซานเฟรเซ่ที่เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวไปถึง ห้า นัด สี่ นัดหลังที่เจอกันเนี่ยซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาชนะ เอฟ ซี โตเกียวทั้ง สี่ นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาก็บุกไปเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวได้ สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ สาม นัดและชนะไป หก นัด สาม นัดหลังซานเฟรเซ่ชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในฟุตบอลถ้วยลูวันครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ไป สอง ประตูต่อหนึ่งทำให้รวม สอง นัดซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเข้าชิงด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สาม นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง เอฟ ซี โตเกียว สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุด เอฟ ซี โตเกียวเพิ่งจะบุกไปเสมอชิมิสึเอสพาสในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ย เอฟ ซี โตเกียวทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน สี่ นัดเท่ากันครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่งซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงเฉพาะผลงานในลีกเนี่ยถือว่าซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาทำได้ดีกว่า เอฟ ซี โตเกียวนะครับ คือในลีกเนี่ยซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาแข่งมา สามสิบสาม นัดชนะ สิบเจ็ด นัดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะในลีกอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่ เอฟ ซี โตเกียวในลีกแข่งมา สามสิบสาม นัดชนะ สิบเอ็ด นัดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะเกมนอกบ้านฤดูกาลนี้ต้องบอกว่า เอฟ ซี โตเกียวฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจากการที่ในลีกออกไปเยือนมา สิบหก นัดเนี่ย เอฟ ซี โตเกียวชนะแค่ สี่ นัดเท่านั้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ สี่ ครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาที่เอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวได้ทั้ง สี่ นัด ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยส่วนตัวมองว่าเกมนี้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาได้เล่นในบ้านน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ครับ หนึ่ง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาชนะ เอฟ ซี โตเกียว สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจะชนะเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอฟ ซี โตเกียวโอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ซานเฟรเซ่ลุ้นเฮในบ้านครับผม คู่ที่สามไปกันที่ศึกเชนิสซุปเปอร์ลีกกันบ้างครับ ชิงเต่าเวสต์โคสต์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้เซินหัวคู่นี้เตะกัน สิบเก้านาฬิกาครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ชิงเต่าเวสต์โคสต์อยู่ที่ แปด ครับ แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ แปด นัดเก็บไป สามสิบหก คะแนน ส่วนเซี่ยงไฮ้เซินหัวตอนนี้อยู่ที่ สาม ครับ แข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สี่ นัดเก็บไป ห้าสิบสี่ คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา สาม นัดเนี่ยเซี่ยงไฮ้เซินหัวเอาชนะชิงเต่าเวสต์โคสต์ได้ทั้ง สาม นัดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเซี่ยงไฮ้เซินหัวก็เปิดบ้านถล่มชิงเต่าเวสต์โคสต์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชิงเต่าเวสต์โคสต์ชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด สาม นัดหลังชิงเต่าชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะต้าเหลียนในเกมลีกมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดหลังสุดในชิงเต่าเวสต์โคสต์ทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สอง นัดครับ ขณะที่เซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยสิบนัดหลังสุดรวมทุกรายการชนะ สอง นัดเสมอ ห้า นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเซี่ยงไฮ้เซินหัวเพิ่งจะเปิดบ้านเสมออุนซานฮุนไดในศึก เอ ซี แอล Elite ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดที่ว่าเนี่ยเซี่ยงไฮ้เซินหัวทำกำไรได้แค่ สอง นัดขาดทุนไป แปด นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เซี่ยงไฮ้เซินหัวทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สาม ลูก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งเซี่ยงไฮ้เซินหัวดีกว่าครับ โอเคแหละว่าช่วงหลังๆเนี่ยชิงเต่าเวสต์โคสต์ฟอร์มค่อนข้างดีจากการที่ สาม นัดหลังเก็บชัยได้ทั้ง สาม นัดก็จริงครับ แต่ถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มโดยรวมโดยเฉพาะผลงานในลีกต้องบอกว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวทำได้ดีกว่าชิงเต่าเวสต์โคสต์ครับ คือในลีกเนี่ยเซี่ยงไฮ้เซินหัวแข่งมา ยี่สิบหก นัดชนะไป สิบหก นัด คิดไปเป็นเซ็นชนะในลีกอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่ชิงเต่าเวสต์โคสต์เนี่ยในลีกแข่งมา ยี่สิบหก นัดชนะแค่ เก้า นัดเท่านั้น คิดไปเป็นเซ็นต์ก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เองครับแถมการเจอกันของคู่นี้ สาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเซี่ยงไฮ้เซินหัวที่เอาชนะชิงเต่าเวสต์โคสต์ได้ทั้ง สาม นัด และมีถึง สอง นัดที่ชนะด้วยสกอร์ห่างตั้งแต่ สอง ลูกขึ้นไปครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะบุกไปเยือนชิงเต่าเวสต์โคสต์แต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ หนึ่ง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองไปทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ เซี่ยงไฮ้เซินหัวชนะชิงเต่าเวสต์โคสต์ สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เซี่ยงไฮ้เซินหัวทีมเยือนจะชนะเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชิงเต่าเวสต์โคสต์โอกาสชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปเซี่ยงไฮ้เซินหัวยิงรัวๆครับผม คู่ต่อมาไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันครับยูนิโอนเบอร์ลินจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบรูเซียมึนเช่นกลัดบักคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ยูนิโอนเบอร์ลินในลีกตอนนี้แข่งมา หก นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ แปด ประตูเสีย สิบสาม ประตูเก็บไป เจ็ด คะแนนอยู่ที่ สิบสาม ครับ ส่วนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักแข่งมา หก นัดเท่ากันไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัดยิงได้ ห้า ประตูเสีย สิบสอง ประตูเก็บได้แค่ สาม แต้มอยู่ที่ สิบเจ็ด หรือว่ารองบ๊วยนั่นเองครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ แปด ครั้งหลังสุดเนี่ยยูนิโอนเบอร์ลินชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักไป ห้า นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยเป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักที่เอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินได้ทั้งไปและกลับครับ นัดแรกโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านชนะยูนิโอนเบอร์ลินไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมที่สองกลัดบักก็บุกไปเอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยยูนิโอนเบอร์ลินชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป ห้า นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะลุกเคนวาร์ดในเกมอุ่นเครื่องมา สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในยูนิโอนเบอร์ลินทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างบรูเซียเมนเช่นกลัดบัตร สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะ สาม นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัดนัดล่าสุดเพิ่งจะอุ่นเครื่องเอาชนะพลูเบนมูนสเตอร์ได้ สาม ประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยบูรุเซียเมนเช่นกลัดบักทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ยูนิโอนเบอร์ลินเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักอยู่เหมือนกันนะครับโอเคแหละว่าฤดูกาลนี้โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนี่จะออกตัวในลีกได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักจากการที่แข่งมา หก นัดยังไม่ชนะใครเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัดก็จริง แต่ว่ายูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยผลงานในลีกก็ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะเกมลีก ห้า นัดหลังเนี่ยยูนิโอนเบอร์ลินชนะแค่นัดเดียวแพ้ไปถึง สาม นัดแถมการเจอกันของคู่นี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคที่เอาชนะยูนิโอนเบอร์ลินได้ทั้งไปและกลับครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะบุกไปเยือนยูนิโอนเบอร์ลินแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าพวกเขาสู้ได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาคู่นี้น่าจะมีประตูทั้งสองฝั่งจนสกอร์พอที่ไปทางสูงได้เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ยูโรโอนเบอร์ลินเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลัดบัตโอกาสชนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอยไปสูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปบรูเซียมึนเช่นกลัดบักยิงสัก สองสาม เม็ดครับผม คู่ที่ ห้า ไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันครับ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บูคู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง เจ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัด ยิงได้ สิบสาม ประตูเสีย ห้า ประตูเก็บไป สิบหก คะแนน ส่วนสตาร์บุกตอนนี้อยู่ที่ สาม ครับ แข่ง เจ็ด นัดชนะ ห้า นัดแพ้ สอง นัด ยิงได้ สิบสี่ ประตูเสีย เจ็ด ประตูเก็บไป สิบห้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะสตาร์บุกไป เจ็ด นัดเสมอกัน สอง นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ นัดแรกปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านชนะสตาร์บุกไป สี่สอง ส่วนเกมที่ สอง เป็นสตาร์บุกที่เปิดบ้านชนะเปแอสเชไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์ในเกมลีก ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัด เปแอสเช เสมอ สอง นัดชนะไป เจ็ด นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอลิวในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดใน เปแอสเช ทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งสตาร์บุก สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยแพ้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดชนะไป เจ็ด นัด นัดล่าสุดสตาร์บุกเพิ่งจะเปิดบ้านอัดอองเช่ในเกมลีกไป ห้าศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในสตาร์บุกทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สาม นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจ้าบ้านตอน หนึ่งจุดเจ็ดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ หนึ่งจุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่ง เป เอส เช ดีกว่าครับ โอเคแหละว่าผลงานฤดูกาลนี้ของสตาร์บุกถือว่าทำได้ค่อนข้างดีก็จริงแต่ว่า เป เอส เช ดีกว่าครับ โดยเฉพาะในลีกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่งมา เจ็ด นัดชนะไปถึง ห้า นัด โดยเฉพาะเกมลีกที่เล่นในบ้านมา สาม นัดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะรวดเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะสตาร์บุกได้ครับ หนึ่ง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเม็ดทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะสตาร์บุก สามศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ เป เอส เช เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสตาร์บุกโอกาสชนะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงบิดแซงสบายครับผม คู่ที่ หก ไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับ สิงห์แดงเดอะโบโรมิดเดิลสโบรจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพม้าขาวอิปสวิชทาวน์คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้มิดเดิลสโบรเป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้กันนัดเดียวยิงได้ สิบสอง ประตูเสีย หก ประตูเก็บไป สิบแปด คะแนน ส่วนอิปสวิชทาวน์ตอนนี้อยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง แปด นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้กันนัดเดียวยิงได้ สิบห้า ประตูเสีย แปด ประตูเก็บไป สิบสาม คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ เก้า ครั้งหลังสุดเนี่ยมิดเดิลสโบรชนะอิปสวิชทาวน์ไป ห้า นัดเสมอกัน สาม นัด แต่ว่าฤดูกาลล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอิปสวิชทาวน์ไม่แพ้มิดเดิลสโบรเลยครับ นัดแรกเนี่ยอิปสวิชทาวน์บุกชนะมิดเดิลสโบรไป สองศูนย์ ส่วนเกมที่ สอง เสมอกันที่บ้านของอิปสวิชทาวน์เป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยมิดเดิลสโบรชนะ ห้า นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดโบโรเพิ่งจะบุกแพ้พอร์ตสมัตในเกมลีกมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยมิดเดิลสโบรทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทัพม้าขาวอิปสวิชทาวน์ สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่บุกไปแพ้เพสตันนอร์ทเอนในเกมลีก ศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดอิปสวิชทาวน์เสมอ ห้า นัดและชนะไป สี่ นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ในเกมลีกไป สามหนึ่ง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอิปสวิชทาวน์ทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน ห้า นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะลงมาที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของมิดเดิลสโบรอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงเฉพาะผลงานฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามิดเดิลสโบรดูดีกว่าอิปสวิชทาวน์นะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านฤดูกาลนี้มิดเดิลสโบรแข่งมา สี่ นัดเนี่ยชนะไปถึง สาม นัดและยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยครับ ขณะที่อิปสวิชทาวน์เนี่ยฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ โดยออกไปเยือนมา สาม นัดยังไม่ชนะใครนั่นเองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้มิดเดิลสโบรได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์อย่างน้อยๆเพราะเขาไม่น่าจะแพ้อิปสวิชทาวน์ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากสถิติการเจอกันของคู่นี้ส่วนใหญ่จะออกไปทางต่ำครับ เก้า ครั้งหลังที่เจอกันออกต่ำไปถึง แปด นัด สี่ นัดหลังออกต่ำทุกนัดเลยครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่นัดนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำอีกนัดหนึ่งครับ แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน สองสอง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ทั้งสองทีมจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้วโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอแย้งกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับ เพราะมองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับประกันครับว่าอยู่มิดเดิลสโบรยิงโชว์สักเม็ดสองเม็ดครับผม และคู่สุดท้ายเราไปกันที่ลาลิก้าสเปนกันครับ เรอัลโอเบโดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอน คู่นี้ก็เตะกันเวลาตีสองครับ เรอัลโอเบโดตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด ครับ แข่ง แปด นัดชนะ สอง นัดแพ้ไป หก นัด ยิงได้ สี่ ประตูเสีย สิบสี่ ประตูเก็บไป หก คะแนน ส่วนเอสปันยอนตอนนี้อยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง แปด นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตูเสีย สิบเอ็ด ประตูเก็บไป สิบสอง คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สอง นัด ครั้งล่าสุดเจอกันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ตอนที่ทั้งสองทีมยังเล่นอยู่ในศึกเซกุนด้าหรือว่าลาลิก้า สอง นั่นเองครับ ซึ่งฤดูกาลนั้นเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ นัดแรกเรอัลโอเบโดเปิดบ้านชนะเอสปันยอนไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมที่สองเนี่ยเอสปันยอนเปิดบ้านชนะเรอัลโอเบโดไป สองศูนย์ ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยเรอัลโอเบโดชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป เจ็ด นัด นัดล่าสุดโอเบโดเพิ่งจะถูกเลบันเต้อัดในเกมลีกคาบ้านไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดในเรอัลโอเบโดทำกำไรไป สอง นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอน สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะแพ้กับเรอัลเบติสในเกมลีกคาบ้านเป็น หนึ่งสอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยเอสปันยอนทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุนแค่นัดเดียวเองครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้เอสปันยอนทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สอง ลูก ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งเรอัลโอเบโดเจ้าบ้านดีกว่าครับ โอเคแหละว่าผลงานฤดูกาลนี้ของเรอัลโอเบโดเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนผลงานที่ผ่านมาก็ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นนะครับสี่นัดหลังยังไม่ชนะใครเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมเรอัลโอเบโดได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะอาศัยความได้เปรียบจุดนี้เฉือนเอาชนะเอสปันยอนได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เรอัลโอเบโดชนะเอสปันยอน หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่โอเบโดจะชนะเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอสปันยอนโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่เรอัลโอเบโดนั้นโก้จริงๆครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปกันอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกก็ไปคาชิมะแอนเลอร์สที่สกอร์สูงครับ คู่ที่สองอยู่ซานเฟเซ่ฮิโรชิมาที่สกอร์สูง คู่ที่สามให้ไปเซี่ยงไฮ้เซินหัวที่สกอร์สูง คู่ที่สี่เนี่ยให้ไปบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคที่สกอร์สูงครับ คู่ที่ห้าอยู่เปเอสเชที่สกอร์สูง คู่ที่หกให้อยู่มิดเดิลสโบรที่สกอร์ต่ำ และคู่สุดท้ายอยู่เรอัลโอเบโดที่สกอร์ต่ำอีกคู่หนึ่งครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ